สวัสดีค่ะ พี่เคยขึ้นรถไฟอินเดียไหมคะ ที่ว่าคนแน่นๆ ที่ว่าขึ้นไปยันบนหลังคาเนาะ ไม่เคยค่ะ แต่เคยขึ้นตอนคนแน่นๆ คือช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลคนกลับบ้านนะคะ ก็ เอ่อ ตั๋วรถไฟก็เต็ม พอพอตั๋วเต็มปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเรามีกันสี่คน แล้วเราได้ตั๋วรถไฟมาแค่สองใบ เราก็ขึ้นได้นะคะ แต่เราก็เบียดกันนั่งและนอนในสองที่นั่งตรงนั้นอะ เพราะความที่เราต้องกลับไง มาตั๋วรถไฟซื้อได้แค่สองใบ แต่มีคนสี่คน มันจะมาสองคนกลับสองคนอยู่ไม่ได้ไง ก็ต้องเบียดกันไป อันนั้นเป็นประสบการณ์อันแบบ อืม ไม่ได้นอนทั้งคืน เป็นรถไฟคืนหนึ่ง คืนเดียวนะคะ ขึ้นตอนกลางคืน ถึงบ้านตอนเช้า ทั้งคืน คือ เมื่อยขบมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่จำเป็นต้องกลับ วันหน้าถ่ายสาวประเภทสองอินเดียให้ชมบ้างนะคะ อยากทราบว่าใช้ชีวิตยังไง เมื่อก่อน เอิ่ม จะเห็นเขาบ่อยนะคะ ทีนี้ช่วงหลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่มีเรื่องโรคระบาดอะไรมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยเห็นพวกเขาเลย แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมี เอ่อ งานก็คือ อ่า สาวประเภทสองที่นี่นะคะ เขาจะมีงานประจำอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาที่บ้านใคร มีเด็ก มีเด็กเกิดใหม่ เขาจะมา ร้องเพลงเหมือนเป็น รับขวัญอะไรแบบเนี้ย ไม่เห็นเคยเห็นอยู่ ตอนบ้านนี้ ตอนบ้านนี้ บ้านตรงข้ามนี้มีเด็กเกิดเขาก็มาร้องทีนึง แล้วก็ตอนบ้านญาติแม่หญิงอีกฝั่งนึง อ่า มีเด็กเกิดใหม่เขาก็มาทีนึง แต่หลังจากนั้นมันไม่มีเด็กเกิดใหม่ก็เลย ไม่เห็นนะคะ แต่ว่า เอ่อ ได้ยินว่า บ้านที่ บ้านญาติที่อยู่อีกฝั่งเนี้ย ลูกคนที่สองเขากำลังจะคลอดนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าเขาจ้างมานะคะ ก็จะไปถ่ายให้ดูเป็นญาติกันสบายๆถ่ายได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้ได้มาหรือเปล่า เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้อะไรอะไรก็ไม่สะดวกเลย ต้องเท้าความนิดนึงว่าหมิงเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวที่ถนนข้าวสาร วันหยุดไม่ได้จะต้องไป เที่ยวฟังเพลงแถวนั้น บางทีก็ไปคนเดียว บางทีก็ไปกับเพื่อน คือไม่ได้กลัวอะไร เฉยๆ เพราะว่าเราเด็ก กรุงเทพอยู่แล้ว เราก็แบบเนาะ ไปไหนมาไหน คือจริงๆบ้านเราไปไหนมาไหนค่อนข้างสะดวก แล้วก็ ค่อนข้างจะปลอดภัย ถ้าคุณไม่เข้าไปในที่อโคจรจริงๆ แบบ ซอยเปลี่ยว ถนนเปลี่ยว ถ้าคุณเข้าเมืองเนี่ยมันสบายๆอยู่แล้ว แม่หญิงไปถึงสองทุ่ม ก็เดินไปกะว่าจะไปกินข้าวหน้า แมคโดนัลล์ เดินผ่านเบอร์เกอร์คิงมา แล้วมาถึง หน้าแม็ก ก็ เดินเข้าไป แล้ว คุณพระเอกนี่ก็ กำลังเข้าไปเหมือนกัน เขาก็เข้าไปนั่ง ในร้านเหมือนกัน แล้วก็มุกเดิมของคนที่มุกโบราณจีบสาว กี่โมงแล้ว <laughs> ประมาณนั้น พอเริ่มจากคำว่ากี่โมงแล้ว ถามเวลา ก็เลยได้คุยกัน ต่างคนก็ต่างมาคนเดียวแม่หญิงก็มาคนเดียวเขาก็มาคนเดียว ที่แรกก็ไม่ได้บอกว่าโอ้โหพอถามเวลาเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันเลยหรอกนะคือนั่งไปสักพัก คุยกันไปทีแรกแม่หญิงไม่ได้แบบว่าโหปิ๊งแกหรอกเพราะว่า เออ แม่หญิงเป็นคนที่ตัวใหญ่ คนเราก็ไม่ชอบผู้ชายที่ตัวเล็ก เขาก็ไม่ใช่เล็กเขาคนสันทัด เราตัวใหญ่เราก็อยากได้เราก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าสเปคแต่ถ้าเกิดผู้ชายที่ตัวสูงใหญ่กว่ามันก็จะ เอ่อ ดู จะเหมาะสมกว่าไหมอะไรแบบนี้ ก็ เฉยๆถามแม่หญิงนะแม่หญิงเฉยๆ แต่พอวันนั้นที่หลังจากคุยกันแกก็ขอ เบอร์โทรนะแต่ตัวเขาไม่มีเบอร์เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอ่อไม่ได้ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ มาเที่ยวแต่มาบ่อย มาจังเลยชอบอะไรไม่รู้เมืองไทย มาจริงมาจังมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้ว แล้วก็ พอเราก็ได้เบอร์โทรติดต่อคือเขาก็จะเป็นคนโทรมา เวลาที่มาเมืองไทยก็จะโทรหา ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะคือเป็นช็อตที่เจอกัน แล้วก็ได้คุยกัน แล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง กว่าจะลงเอย ลงเอยกันเองไม่ได้คือลงเอยกันเองว่าเออเราเป็นแฟนกัน แต่ไม่ได้แบบว่ามันดูตัวพ่อแม่รับรู้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เป็นแฟนกันเฉยๆไม่รู้เขานะเขาก็พูดว่า เขามาเขาก็เจอแต่เขาก็ไม่ได้ว่าโอเคกับใคร มาเสร็จเรานี่แหละ เอาเหรอ อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ เราด้วยความที่ แม่หญิงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้มันก็เลยได้คุยไปไง สมมติว่าถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ย มันมันจะจบแต่แรกละ มันจะไม่มีอะไรคุยแล้วเพราะว่าเขาถามอะไรมาเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะแต่มันไม่ใช่ไงมันมันเป็น มันเป็นที่ว่าเออเราพูดภาษาได้ แล้ว เราก็มักจะได้คุยกับคนต่างชาติอยู่บ่อยๆเออประมาณนั้นก็เลยไม่ได้ว่ากลัว ก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะจนมาถึงว่าเออเป็นแฟนกัน ทีนี้ มันจะมี ความจริงอะ ที่หมิงไม่ค่อยอยากเล่าเพราะว่า ความจริงมันมีเรื่องดราม่าอยู่ แล้ว ไหนๆก็ไหนๆมันก็ผ่านไปแล้วเราก็ไม่อยากจะเก็บมา จำหรือว่าอะไร ให้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ บาดแผลในชีวิต แล้ว พอพูดถึงทีไรอะ มันก็สะเทือน ก็เลยแบบว่า เอาเป็นว่าหมิงจะเล่าว่าหมิงเจอแฟนยังไงก็คือที่เดิมตรงนั้นแหละ เนาะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็มี เรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย จนถึงวันที่ ลงเอยแบบ ทั้งครอบครัวจริงๆก็ถึงมาอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็ รวมแล้วตั้งแต่เจอ จนถึงทุกวันนี้มันก็ สิบห้าสิบหก ปีแล้ว เรื่องดราม่าเนี่ย พอเล่าแล้วมันไปกระทบ หลายๆคนไม่เล่าดีกว่า อืมคืออยากอยากรู้ว่าเออเจอแฟนยังไงก็เล่านะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือ แฮปปี้ดี เข้าบ้านแล้วแต่งงานแล้ว ครอบครัวรับรู้ ครอบครัวแฟนยอมรับหมดแล้ว เคยมีแฟนแต่แฟนต้องไปแต่งงานกับคนที่พ่อแม่หาให้ค่ะนั่นแหละมันคือ คือปัญหาสำหรับ ผู้ชายของประเทศนี้นะคะเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าแฟนแม่หญิงเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นแฟนแม่หญิงเขามีปัญหาเรื่องอื่น อืม ใช่ค่ะถ้ามันสะเทือนใจไม่เล่าดีกว่าค่ะแม่หญิงจริงมันสะเทือนใจจริงๆพอพูดทีไรก็ แบบว่า ไม่เอาไม่พูด <laughs> เปลี่ยนเรื่องเอาเอาเป็นว่าเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าเนาะอืม เพราะว่าเราเนี่ย เป็นครอบครัวใหญ่แม่หญิงนั่งนั่งมานั่งไลฟ์หรือว่าทำคลิปอะไรเนี่ยครอบครัวก็ดูอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่มี ไม่ใช่ว่าเราอยู่เราอยู่เพียงคนเดียวครอบครัวเดียวสองคนผัวเมียกับลูกในโลกนี้เรามีญาติโกโหติกาเรามีครอบครัวเรามี คนรู้จักอะไรแบบนี้ ก็อย่าไปอะไรกับเขามากเลย อืม ทุกวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวเราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วแม่หญิงก็ สื่อถึงความเป็นตัวของตัวเอง ลงมาในคลิป ลงมาในไลฟ์ แล้วเวลาคุยกับแฟนก็ประมาณนั้นชีวิตคนเราเนี่ยนะ บางครั้งอ่ะมันก็ จะล้ม แล้วก็ต้องลุกล้มแล้วก็ต้องลุก ถ้าเรามีกำลังใจให้ตัวเองอ่ะจะลุกกี่ครั้งก็ลุกได้การเป็นสะใภ้อินเดียนี่ยากกว่า คนไทย ไหมคะแล้วแต่บ้านนะคะ ถ้าบ้านถ้าที่บ้านเนี่ย เอ่อ เขาค่อนข้างจะยึดติดว่าอยากจะได้ลูกสะใภ้ที่เป็นคนประเทศเดียวกันเขาก็จะชิงชังเราหน่อยคือจะแบบ ไม่พอใจอันนี้ก็แก้ปัญหาด้วยการไปอยู่กันสองคนผัวเมียนะคะอย่าอยู่ร่วมบ้าน ของพ่อแม่ ขณะไลฟ์ได้ยินเสียงบีบแตรตลอดแล้วช่วงกลางคืนนอนหลับสนิทไหมคะกลางคืนก็ไม่มีแตรแล้วค่ะกลางคืนเนี่ยพอหลังจากสองทุ่มไปก็เบาเบามากแทบจะไม่มีรถผ่านแล้วนอนกันหมดนะคะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้อนุญาตให้เปิดร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ เพราะฉะนั้นในร้านเนี่ย ก็ เต็มที่เต็มที่เลยร้านอาหารก็ ห้าทุ่มก็ปิดหมดแล้ว ไม่มีใครเปิดแล้ว ร้านขายของชำเขาก็ปิดกันตั้งแต่ สามทุ่ม ไม่เกินสี่ทุ่ม จริงใจกับคนดูค่ะบอกเลย คนดูเสพอะไร คนดูเสพคอนเทนต์ เราเป็นคนผลิตคอนเทนต์ ผลิตวิดีโออาจจะพูดบางทีถ้าไม่ใช่คนที่ทำ วิดีโอจะไม่เข้าใจว่า คอนเทนต์คือ เราผลิตวิดีโอ ผลิตวิดีโอจากเรื่องราวในชีวิตเมื่อก่อนแม่หญิงทำอาหารทำอาหารอินเดียทำอาหารทำอาหารตลอดเพราะว่า อยากจะให้ คนไทยเข้าถึงว่าอาหารเนี่ย มันไม่ได้ว่า มันไม่ได้ว่ายากและมันก็ไม่ได้ว่ากินยาก มันอาจจะกินยากในตอนแรกๆเพราะว่า ปากของเราของคนไทยเรานะคะ เราชินกับ ซอสซีอิ๊วน้ำมันหอยชูรส น้ำปลา แต่มาถึงคุณจะต้องมากินอาหารที่มันไม่มีสิ่งเหล่านี้ มันก็ค่อนข้างจะปรับตัวยาก มันมันยากเลยตัวแม่เองก็ ไม่ได้อะมาอยู่ใหม่ๆก็ไม่ใช่ว่ากินได้กินแต่ไอ้มันฝรั่งคั่วเนี่ยพอกินได้เพราะว่าเขา เขาใส่แค่เกลือกับขมิ้น แล้วก็พริกไทยดำนิดหน่อย อะไรประมาณนี้มันก็เลยว่าพอจะกินได้อุ้ยจะบีบอะไรยาวขนาดนั้น แต่พอเวลาเราอยู่ไป นานๆนะคะก็จะเริ่มกินได้มากขึ้นเริ่มกินเมนูนั้นได้เริ่มกินเมนูนั้นได้ เราก็สบายขึ้น เวลาไป งานเลี้ยงอะอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเราอาจจะจะเรียกว่าอะไรดี คือมันมีความเป็นอิสระตรงที่ว่าเราก็จะไปซื้ออะไรมาทำกินที่เป็นแต่ก็ต้องเป็นมังนะคะเพราะบ้านมีหญิงห้ามเอาเนื้อเข้าบ้านนะ ไม่ใช่ว่าเออทำกินเองได้แล้วเอาเนื้ออะไรมาทำไข่อะไรไม่ได้นะคะก็คือต้องเป็นมัง ก็เอาเราก็ซื้อของมามา material ที่เป็นอาหารไทยนะคะมาทำกินได้ แต่ปัญหาก็คือบางทีเราออกไปนอกบ้าน เราไปงานเลี้ยงไปงานแต่งงาน ไปงานบวช บวชไม่ใช่บวชแบบไทยนะคะ ไม่หญิงเรียกงานบวชเพราะว่ามันจะเข้าใจง่ายดีมันคือเป็นการที่แบบว่า คน อินเดียที่เป็นพราหมณ์นะคะเขาจะมีสายสะพายอันหนึ่งเป็นด้ายอะ ที่เขาจะคล้องเนี่ย เอ่อตัวนั้นอะมันก็จะต้องมีงานนะคะอยู่ดีๆจะไปคล้องคืองานคือครั้งแรกของเด็กผู้ชายในบ้านนั้น เขาจะใส่ด้ายคล้องอันครั้งแรกเนี่ยเขาจะจัดงาน เออไม่หญิงเลยเลยเรียกงานบวชจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะแต่มันคือการงานงานคล้องด้าย ตัวนั้นอะ <coughs> แล้ว พอเราไปที่ที่อื่นที่มันไม่ใช่บ้านเราอะเราไม่สามารถที่จะ ไปเลือกอาหารว่าเออ ฉันฉันจะไม่ฉันไม่กินอาหารนี้ฉันจะกินอาหารอย่างอย่างที่ฉันเคยกิน คือมันทำไม่ได้ไงมันมันมันต้องกินเหมือนเขา กินแบบเขาด้วยซ้ำไม่ไม่เคยกินมะม่วงที่ ที่เคยทำให้ดูนะ คือเราฝานมะม่วงเลยโดยที่ไม่ปอกเปลือกแล้วก็ฝานเป็นชิ้นๆเลยเสร็จแล้วเวลาจะกินเราก็ต้องมาเอาปากอะดึงเนื้อแล้วก็ลอกเปลือกออกไม่ไม่เคยกินเลยนะในชีวิต ก็มาได้กินที่เนี่ยครั้งแรกครั้งแรกคนที่บ้านบอกว่าเอ้า ไปปอก เอ่อมะม่วงให้หน่อย แม่หญิงก็เอาเลยค่ะ ตั้งท่าเลยค่ะ ปอกเปลือกเหมือนบ้านเราเลยเขาก็บอกว้ายปอกอย่างนั้นไม่ได้ต้องฝานแบบนี้ห้ามเอาเปลือกออกเขาไม่กินกัน เอาเหรอเข้าเมืองตาหลิวและหลิวตามากเลย ถ้าทำไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ลำบากมันจะมีความรู้สึกว่าอยากกลับบ้านตลอดเวลา ทำไมผู้หญิงขายของไม่ได้คะขายได้ค่ะแต่เขาไม่นิยมให้ขายนะคะผู้ชายแขกจะ ไม่ให้ผู้หญิงทำงานค่ะผู้หญิงมีหน้าที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลบ้านดูแลพ่อแม่สามีนะคะ ไม่ได้ว่าต้องมาทำงานยกเว้นคุณจะมี professional คือเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวิชาชีพจริงๆเช่นเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจ คือเป็นเป็นอาชีพที่ ไม่ควรที่จะแบบว่าปล่อยทิ้งอ่ะเออ เฮ้ยอุตส่าห์ร่ำเรียนมาจนได้เป็นขนาดนั้นแล้วอ่ะก็ทำงานเถอะอะไรแบบนี้ ถ้านอกนั้น ส่วนใหญ่นะ ไม่ได้ทำหรอกเพราะบ้านปากจัดนะจะบอกให้ แอบนินทา แอบนินทาสามี เพราะบ้านปากจัดนะ ผู้หญิงอายเลยบอกให้ แต่ใครๆก็พูดปะ ในชีวิตคู่อะ <coughs> แม้ว่าผู้หญิงเราจะฉลาดแค่ไหน แต่เราก็ต้องแกล้งทำเป็นโง่ เพื่อ เพื่อครอบครัว อย่าไปฉลาดอย่าไปตาม ถ้าคุณจะแบบว่าไปบี้เขาขนาดนั้นนะมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันจะต้องเลิกกันโง่กับแฟนอะ อยากมีแฟนก็ต้องโง่ให้แฟนเห็นวัฒนธรรมของคนอินเดียเนี่ยจะไม่มีข้าวถุงแกงถุง จะไม่มีแบบว่า ไปกินอาหารนอกบ้านแบบบ้านเราเนี่ยเช้าเดินไปซื้อโจ๊กหน้าปากซอย กลางวันไปทำงานฟาดข้าวมันไก่ในโรงอาหารของของที่ทำงานหรือว่าออกไปกินข้างนอกออฟฟิศร้านอะไรก็สักอย่างหนึ่ง นอกบ้านแล้วนะ ตอนเย็นโอ้ขี้เกียจทำกับข้าวเดี๋ยวแวะซื้อแกงหน้าปากซอยไปหุงข้าวกินดีกว่า เออคือบ้านเราจะอารมณ์นี้ แต่ที่นี่มันจะไม่ใช่นะคะที่นี่คือ เช้ากลางวันเย็นแล้วแถมอาหารว่างด้วยอีกอีกมื้อหนึ่งคือตอนประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น ทำเองค่ะ จะซื้อเหรอ บางวัน อ่ะอยากกินซามโมซ่า เดินออกไปร้านขนมซื้อซามโมซ่าสักมากินกันหน่อยว่าขี้เกียจทำ อาอาหารว่างอะไรแบบเนี้ย คือที่นี่จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยทุกวันแม่หญิงก็ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะแบบ เฮ้ย ต้องทำกับข้าวทุกมื้อ my god คือแบบ โอ้ย รุ่นแม่หญิงมันก็แกงถุงกันแล้วอะเนาะ แต่แม่หญิงทำกับข้าวเป็นนะคือแม่แม่เขาสอนแม่ของแม่หญิงเนี่ยคือ เขาจะให้ลูกทำงานบ้าน กวาดปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวทำเป็นหมดอืมประมาณนั้น คือทำกับข้าวเป็นนะแต่ด้วยความที่เราเราอยู่ยุคสมัยที่ ช่วงนั้นก็มันก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วอะเนาะ เป็นรุ่นอะไรอะ รุ่น Windows เก้าสิบห้า แล้ว Windows สองพัน แล้วเงี้ย แม่หญิงเป็นเด็ก เก้าสิบ นะ ก่อนก่อน สองพัน เด็กยุคเก้าสิบเป็นวัยรุ่นช่วงเก้าสิบ ก็ เนี่ยมันมันมีแล้วว่าไอ้ข้าวถุงแกงถุงอะแม้แต่ข้าวก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไปซื้อซื้อข้าวนึ่งอะไรเงี้ย แล้วมาเจอแบบ สภาพที่ คุณจะต้องทำอาหารเนี่ยเช้ายันเย็นไม่หญิงเข้าใจเลยเข้าใจในบัดดลว่า อ๋อเราเข้าใจแล้วทำไมผู้หญิงอินเดียถึงไม่ทำงานมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เลยเพราะว่า ถ้าคุณอยู่ในสภาพที่คุณจะต้องทำกับข้าวเลี้ยงครอบครัวตลอดเวลาเนี่ย คุณจะไปทำงานได้ยังไง ใครจะเป็นคนทำข้าว เออแล้วข้าวของเขาอ่ะมันไม่เหมือนบ้านเรานะคะบ้านเราเนี่ยจะทำกับข้าวสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างหกอย่างทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็คือเสร็จเก็บ สุดท้ายเราก็จะมาหุงข้าวหม้อหนึ่งกินกันทุกคน เออเมื่อเมื่อเมื่อถึงมื้อที่เราจะทำนะพูดถึงว่าสมมติว่ามื้อเย็นเงี้ยอยากจะทำกิน แต่ที่เนี่ยมันจะไม่ใช่ มันจะแตกต่างกันออกไปก็คือ กับข้าวทำเสร็จเก็บไว้แล้วกัน แล้วก็มานวดแป้งแป้งทำโรตี นวดแป้งพักไว้พอเสร็จแล้วถึงตาจะกิน ถึงตาที่คนจะกินกันเนี่ย ตัวคนเป็นแม่บ้านเนี่ยไม่ได้กินนะ จะต้องทำโรตีร้อนๆแล้วเสิร์ฟเขาทีละแผ่นทุกๆคนในบ้าน ให้เสร็จก่อน แล้วสุดท้ายเราถึงจะกิน อืมการกินข้าวพร้อมกันเนี่ยค่อนข้างจะยากมากในครอบครัวใหญ่ส่วนใหญ่เราก็จะ เอาให้คุณพ่อกินก่อน ให้เด็กกินก่อน ส่วนผู้ใหญ่ก็ ไล่ๆกันมาประมาณนั้น ไม่ใช่สบายนะก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบ สมัยก่อนแม่หญิงก็ทำโรตีไม่เป็นเลยนะทำแล้วก็บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวสามเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้าง พอช่วงหลังๆอะอยู่มาหลายๆปีอะถึง ได้ทำได้ พอยิ่งมาเปิดร้านอาหารก็ยิ่งทำเก่งไปเลยเพราะว่า ต้องทำโรตีทีนึงเป็นร้อย ขี้หึงขี้หึงค่ะ บอกเลย เขาจะคิด ความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงผู้ชายเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนเสมอ เขาจะไม่มีการคิดว่าผู้หญิงผู้ชายเป็นเพื่อนกันได้เขาบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเป็นเพื่อนกันไม่ได้ผู้หญิงกับผู้ชายมาคบกันก็คือหวังอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวแม่หญิงก็จะขอตัว จบไลฟ์เลยนะกันนะคะแหมเกรงใจมากเลยยังมีคนดูอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไลฟ์ไปยาวๆนะคะแต่ว่าเราก็มีภารกิจที่ต้องทำกับข้าวกับปลาเนาะ ทำโรตีว่างไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ